สวัสดีครับเซลล์ปลั๊กนะครับผม อ่าวันนี้ปักก็จะมารีวิวนะครับ เจ้า Revo Rocco Smart Cab คันนี้ นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเป็นสีใหม่ครับ สี Oxide Brown นั่นเองนะครับผม ราคาตัวนี้นะครับอยู่ที่หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท ซึ่งที่ปักจะมารีวิวเนี่ยจะเป็นตัวท็อปนะครับ เครื่อง สองจุดแปด เลยทีเดียว นะครับผม ซึ่งตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง สองจุดแปด แต่จะมีรุ่น สองจุดสี่ ด้วยนะครับ ที่เป็น ทรงนี้ body นี้เลยนะครับ แต่เป็นเครื่อง สองพันสี่ นะครับ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ไฟหน้านะครับ คันนี้จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับ พร้อม Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี นะครับ ไฟเลี้ยวก็เป็น แอล อี ดี ด้วยนะครับผม ซึ่งตัวนี้จะเป็นไฟสูงและไฟต่ำในหลอดเดียวกันเลยนะครับ หรือแบบ bi beam นั่นเองนะครับผม ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี นะครับ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์นี่ครับ จุดจุดตัวนี้นะครับ เป็นเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ ซึ่งด้านหน้าเนี่ยมีสองตำแหน่งนะครับ ด้านหลังมีสี่ตำแหน่ง นะครับผมที่กันชน อ่ากระจังหน้าดีไซน์สปอร์ตสไตล์ Rocco นะครับ สวยมากๆ มีคิ้วโครเมียมด้วยนะครับ โอ้ ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับตัวคิ้วซุ้มล้อ ซึ่งทรงนี้นะครับมักจะบอกว่ามาจากโรงงานโตโยต้าเลย ซึ่งแน่นอนครับว่ามันจะ warranty ให้ สาม ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตรด้วยนะครับ ล้อแม็กขนาดขอบ สิบแปด ครับ แล้วก็ยางแบบ All Terrain ด้วยนะครับของ Dunlop โลโก้ สองจุดแปด ชัดเจนนะครับ บันไดนะครับ กระจกมองข้างรมดำพร้อมไฟเลี้ยว นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นกุญแจ smart key นะครับ ซึ่งตัวประตูเนี่ยนะครับก็จะเป็น smart key ด้วยนะครับ ทั้งสองฝั่งเลย roll bar สไตล์ Rocco นะครับ สวยมากๆ เท่มากๆนะครับ สติกเกอร์นะครับ Rocco มีสัญลักษณ์ Rocco แล้วก็เป็นช่วงล่างใหม่ครับ เป็นช่วงล่างแบบ Superflex แล้ว Suspension นะครับผม นี่ สวยมากๆเลย นะครับ ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับ แอล อี ดี เนี่ยนะครับก็เป็น เลขสามเนาะสามกับหัวนั่นเอง นะครับ สวยมากๆโอ้ สี Oxide Brown มาดูรายละเอียดไฟท้ายหนึ่งนะครับ ที่โชว์รูมปักมีจอดอยู่สองคันนะครับมีตรงนี้คันหนึ่งนะครับแล้วก็ตรงนี้คันหนึ่งตรงนี้คือคันที่ปักรีวิว นะครับผม หน้าไฟท้ายเห็นไหมครับเป็นโลโก้ สวยมากๆนะครับเป็น แอล อี ดี Light Guiding นะครับสัญลักษณ์ Toyota เนาะ ที่เปิดนะครับโอ้ จับถนัดมือมากๆเซ็นเซอร์สี่จุดเห็นไหมครับนี่ สัญลักษณ์ Revo นะครับผม อ่า เดี๋ยวเรากลับไปคันเดิมกันนะครับ พอดีว่าเมื่อกี้เนี่ย เดินเข้าไปไม่ได้นะครับ ติดรถตู้อยู่นะครับก็มีรถตู้ขายเหมือนกัน ทีนี้นะครับ ในส่วนของตัว body รถเนี่ยนะครับก็คือมาจาก Toyota ทั้งหมดเลยชิ้นส่วนต่างๆนะครับแน่นอนครับว่าอะไรต่างๆอย่างที่บอกไปตอนต้นก็คือว่าจาก warranty นะครับโดย Toyota เลยนะครับถ้ามีอะไรตัวไหนเสียหายนะครับ หรือว่าชำรุดลอกล่อนอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่ามาตรฐานโตโยต้าค่อนข้างสูงมากนะครับ จะค่อนข้างยากมากเลยครับที่จะเกิดการอย่างนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวไปดูด้านในกันนะครับผมนี่กุญแจแบบ smart key เห็นไหมครับ อ่าเข้าไปกันครับ ฝนเริ่มตกแล้วนี่ครับกุญแจจะเป็นอย่างนี้นะครับกุญแจ smart key ซึ่งด้านในเนี่ยก็จะเป็นภายในดำเบาะหนังนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปนะครับ สองจุดแปด เนี่ยก็จะได้เบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับเข้ามาด้วย นะครับผมเดี๋ยวไปดูด้านในกันครับ นะครับ กระจกไฟฟ้านะครับพร้อมปรับไฟฟ้าและพับไฟฟ้าด้วยนะครับ พวงมาลัยนี่พวงมาลัยมี multifunction ที่พวงมาลัยนะครับพร้อมระบบล็อกความเร็วหรือว่า Cruise Control นั่นเอง นะครับ multifunction ด้านซ้ายเนี่ยควบคุมเครื่องเสียงนะครับด้านขวาเนี่ยควบคุมจอ MID นะครับก็คือจอตัวนี้ นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นจอแบบเรืองแสงด้วยแบบ Optitron นะครับผมด้านขวานี่ครับเป็น ไฟหน้านะครับไฟหน้า อัตโนมัตินะครับพร้อมกับที่ปรับไฟตัดหมอกด้านขวา นะครับด้านซ้ายก็จะเป็นที่ปัดน้ำฝนเหมือนเดิมครับสามารถหน่วงรางได้ นะครับ ตัวนี้เป็น Push Start Smart Key เนาะฉะนั้นวิธีการสตาร์ทเนี่ยก็จะเป็นแบบเหยียบเบรกแล้วกดปุ่มสตาร์ทนะครับปุ่มก็นี่ซ่อนอยู่ตรงนั้นนั่นเอง นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติ หก speed นะครับเป็นแบบ sequential shift ก็คือสามารถที่จะเล่นเป็นเกียร์ธรรมดาได้นะครับก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับเป็นแบบ S นะครับ หรือว่าเป็นแบบ D ก็ได้นะครับซึ่งตัวนี้เป็นเกียร์หก speed เนาะ อ่าแล้วเป็นแบบ gear type ด้วยก็คือเป็นฟันปลานะครับ ป้องกันการเข้าเกียร์ผิดด้วยอ่าฮะและตัวนี้มีฟังก์ชันการเล่นเกียร์แบบ Eco Mode และ Power Mode เข้ามาด้วยครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับจะเป็นฟังก์ชันการขับขี่ที่ช่วย Eco ก็ตามชื่อเลยครับ ช่วยในการประหยัดนะครับพอเรากดปุ๊บเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์ Eco ขึ้นที่จอ MID หรือที่หน้าปัดเรานั่นเองนะครับถ้า Power Mode พอกดปุ๊บเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์ขึ้นเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าจะกดปิดระบบพวกนี้นะครับ ก็แค่กดซ้ำเข้าไปนั่นเองนะครับสัญลักษณ์ไฟตัวนี้ก็จะดับลงที่จอ MID ตัวนี้อ่านะครับพอดีว่าพักรีวิวตอนที่ฝนตกพอดีเลยนะฮะเขาหน้าฝนพอดีครับตัวนี้เป็นเป็นตัว สองจุดแปด ขับสี่นะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าจะมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ซึ่งเดี๋ยวบักจะแปะลิงก์ในส่วนตัวการใช้ขับเคลื่อนสี่ล้อนี้ไว้ให้นะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าการใช้เนี่ยตัวนี้เป็นแบบ part time แล้วนะครับ ไม่ใช่แบบ full time แบบเมื่อก่อนแล้ว สามารถที่จะขับเคลื่อนสองล้อได้นะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันก็สามารถที่จะเลือกขับขับเคลื่อนสี่ล้อได้เหมือนกัน โดยการหมุนนะครับนี่ปักทำให้ดูนะครับ หมุนจาก เอช สอง ไป เอช สี่ นะครับ ซึ่ง เอช สอง ไป เอช สี่ เนี่ยสามารถทำได้เลยนะครับขณะขับขี่ได้เลยนะครับ ซึ่งความเร็วเนี่ยไม่เกินหนึ่งร้อยแล้วก็เหมาะสำหรับพวกถนนเปียกลื่น ถนนลูกรังนะครับ ก็คือบิดไปได้เลยแบบนี้นะครับสัญลักษณ์ขับสี่จะจะขึ้นนะครับ ที่จอ MID ก็คือหน้าหรือว่าจอหน้าปัดนั่นเองนะครับ ส่วนถ้าเป็นออฟโรดนะครับ ก็คือตัว แอล สี่ นี้เราต้องจอดรถก่อนนะครับ และกดปุ่มลงไปครับ แล้วหมุนนะครับสัญลักษณ์การเคลื่อนสี่ล้อก็จะกระพริบขึ้นและจะติดค้างไว้คือระบบพร้อมที่จะใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวบังจะแปะลิงก์ในการใช้งานตัวนี้ไว้ให้นะครับบังทำไว้แล้วลิงก์แยกต่างหากซึ่งตัวขับสี่เนี่ยนะครับ ก็จะมาพร้อมกับระบบนี้ครับ ดี เอ ซี Downhill Assist Control หรือว่าระบบช่วยลงทางลาดชันนั่นเองนะครับ แล้วก็ระบบ Diff Lock นะครับ ก็คือล็อกเฟืองท้ายให้หมุนไปพร้อมๆกันนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะพอกดตัวนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ Diff Lock ขึ้นที่จอ MID เหมือนกันนะครับหรือว่าหน้าจอหน้าปัดนั่นเอง ส่วนตัวนี้นะครับเป็นสวิตช์กดเพื่อปิดนะครับ ระบบ วี เอส ซี หรือ ที อาร์ ซี นะครับ ปิดเพื่ออะไรเพื่อที่จะต้องการบางทีเราต้องการล้อตะกุยนะครับ เรากดเพื่อที่จะให้ล้อเนี่ยตะกุยไม่ให้ล้อเนี่ยเบรกนะครับ เพราะว่าระบบ ที อาร์ ซี เนี่ยจะป้องกันล้อหมุนฟรีนะครับ ซึ่งมันมีประโยชน์ตอนที่ตอนที่เหมือนกับพอเวลาเราเอ่อลุยน้ำนะครับ แล้วน้ำเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นบ่อเนาะบางทีเนี่ยเกิดล้อหมุนฟรีทำให้รถสะบัด ซึ่งถ้ารถเนี่ยที่มีระบบ ที อาร์ ซี เนี่ยนะครับ ก็จะเบรกล้อหรือห้ามล้อให้อัตโนมัติเลยนะครับ โดยมีเซ็นเซอร์อยู่ที่ล้อนั่นเองนะครับผมมาพร้อมกับที่ชาร์จแบตสองที่นะครับสองตำแหน่งนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็น สิบสอง วัตต์นั่นเอง แล้วก็ตัวนี้ครับ ยู เอส บี นะครับ ซึ่ง ยู เอส บี เนี่ยนะครับ ก็จะต่อเข้ากับจอตัวนี้ต่อตัวจอ แปด นิ้วนะครับอ่ะถัดมาเดี๋ยวเราเป็นเรื่องจอกันนะครับ แต่ถัดมาตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นแอร์อัตโนมัตินั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นแอร์อัตโนมัตินะครับ ควบคุมนะครับ โดย ฝั่งด้านซ้ายนะครับพัดลมนะครับด้านขวาอุณหภูมิ ซึ่งถ้าเรากด auto ตัวนี้นะครับ เซ็นเซอร์ก็จะจับนะครับ อุณหภูมิในรถ แล้วก็จะ ติดแอร์ขึ้นมาให้เราอัตโนมัติเลยนะครับส่วน ตรงนี้ครับ เอ ซี เอ ซี ก็คือ ตัวคอมเพรสเซอร์นั่นเองก็คือตัวทำความเย็นเราต้องกดตัว เอ ซี เนี่ยให้ไฟติดตลอดกับตัวกรองแอร์ตัวนี้นะครับไม่ให้อากาศ จากภายนอกเนี่ยเข้ามานะครับตลอดสองไฟสองไฟไฟสองตัวนี้ต้องติดตลอด นะครับ ส่วนนี้ก็คือให้อากาศข้างนอกเข้ามาตัวนี้ถ้าสมมติเราเราไปขับต่างจังหวัดต้องการสูดอากาศนะครับก็ เขาเรียกว่าก็กดตัวนี้ให้อากาศภายนอกเข้ามาก็ได้อันนี้ลายฝ้าหน้าครับถัดมาลายฝ้าหน้าถัดมาตัวนี้เป็นเขาเรียกว่าการออกของทิศทางลมนะครับถัดมาตัวนี้ลายฝ้าหลังนี้ปิดแอร์ ผมแนะนำให้ปิดแอร์ทุกครั้งนะก่อนที่จะลงจากรถนะครับหรือว่าเอ้ยพูดถึงก่อนที่จะดับรถนะครับเพื่อรักษานะครับตัวคอมเพรสเซอร์ให้มีอายุที่ยืนยาวมากขึ้นนะครับผม อ่าถัดมาจอนะครับจอจะเป็นจอขนาดแปดนิ้วนะครับมีกล้องมองหลังมันในจอในจอด้วยนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเราจะรองรับระบบ Apple CarPlay นะครับ มีเรียก Apple CarPlay ได้เชื่อมต่อ ยู เอส บี เชื่อมต่อ Bluetooth ได้นะครับก็คือมากับครบเลยทีเดียวแล้วก็มีแน่นอนครับมีระบบ Telematics ด้วยมีระบบ จี พี เอส ด้วยป้องกันรถหายด้วยนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยมีมากับรถเลย นะครับผม นี่ ภายในดำเบาะหนังสวยมากๆนะครับ แคปก็กว้าง นะครับ ซึ่งหลังคาก็เป็นหลังคาสีดำด้วยนี่ครับจะมีที่ที่เก็บแว่นด้วยนะครับก็มีไฟส่องสว่างให้ด้วย นะครับ มีที่บังแดดมาดูกัน อ่าที่บังแดดนะครับเวลาแดดแยงตานะครับ ถ้าเป็นด้านฝั่งคนนั่งเนี่ยก็จะมีกระจกให้ด้วยนะครับผม โอเค ตัวนี้คืออะไรนะครับตัวนี้ก็คือบางทีลูกค้าถามถามว่าตัวนี้คืออะไรมันเป็นไฟสัญลักษณ์แจ้งเตือนแอร์แบ็กฝั่งคนนั่งด้านข้างคนขับนะครับบางทีเรามี คาร์ซีทอยู่ที่นั่งอยู่ฝั่งนี้นะที่เป็นเด็กอยู่นะครับ ซึ่งสัญลักษณ์ตัวนี้มันจะขึ้นปกติคือสีส้มนะครับ ถ้า รถเกิดอุบัติเหตุแอร์แบ็กระเบิดเนี่ยบางทีอาจจะทำอันตรายกับเด็กน้อยเราได้นะครับจะมีสัญลักษณ์การปิดแอร์แบ็กอยู่นะครับที่ใช้กุญแจนะครับหรือว่าไส้ในของกุญแจเนี่ยปิดอยู่ทางด้านข้างประตูทางด้านนั้นนะครับเอาไส้กุญแจไปไขนะครับตอนต้นคลิปเนี่ยผมถ่ายไว้ให้ดูแล้ว นะครับผมไขแล้วหมุนไปที่ off นะครับไฟตัวนี้เนี่ยจากสีส้มจะกลายเป็นสีแดงนะครับ อ่าที่ปิด เขาปิดแล้วจะกลายเป็นสีแดงนะครับ มาดูที่เก็บของกันบ้างนะครับตัวนี้ก็จะเป็นที่เก็บของนะครับจะมีแอร์ออกมาให้ด้วยตรงนี้นะครับเอาไว้แช่พวกเครื่องดื่มได้ นะครับที่เก็บของก็จะมีสองชั้นมีด้านบนชั้นด้านล่างนะครับ อันนี้ก็จะเก็บพวกคู่มือนะครับสำเนารถต่างๆนะครับเล่มการรับประกัน นะครับ โอเคนะครับ โอ้ สวยมากๆนะครับ เป็น เป็นรถที่ปักว่าสวยมาจากโรงงานเลยนะฮะ แล้วก็ เอาลืมบอกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวเบาะฝั่งคนขับเนี่ยนะครับ จะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ เฉพาะด้านคนขับเท่านั้น ในรุ่น สองจุดแปด นี้นะครับ ส่วนคนนั่งด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นเบาะปรับธรรมดานะครับผม ซึ่งระบบความปลอดภัยของเจ้าตัว Rocco ตัวนี้นะครับ ก็จะมาพร้อมกับระบบป้องกันล้อล็อกครับ เอ บี เอส ระบบศูนย์และเบรก บี เอ ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี นะครับ ระบบควบคุมลงทางลาดชัน ดี เอ ซี ตัวนี้นะครับ ระบบช่วยการเข้าโค้ง บี เอส ซี ระบบป้องกันการล้อหมุนฟรี ที อาร์ ซี นะครับ ระบบป้องกันท้ายสะบัดนะครับ ที เอส ซี นะครับ แล้วก็ระบบป้องกันเขาเรียกว่ารถไหลนะครับ ในทางลาดชันก็คือ เอช เอ ซี นั่นเองนะครับ ระบบเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ ไล่เรียงกันไม่ถูกเลยนะครับ จริงๆมีให้ทุกอย่างในนี้เลยนะครับ เจ้าเรา Revo Rocco Smart Cab ตัวนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แต่ตัวนี้ปักพามาดูเนี่ยคือ สองจุดแปด นะครับ ราคาที่ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ นอกจากระบบเมื่อกี้แล้วเนี่ยนะครับ Airbag อันนี้พูดเป็นสิ่งที่ปักพูดไม่พูดไม่ได้นะฮะ แต่เป็นสิ่งที่มีแล้วไม่อยากให้ใช้เหมือนกัน ก็คือ Airbag เนี่ยมีทั้งหมด เจ็ด ลูกนะครับ ด้านหน้าสามนะครับ ข้างเบาะอีกสองนะครับ แล้วก็ม่านอีกอย่างฝั่งฝั่งละข้างก็เป็นทั้งหมด เจ็ด ลูกนะครับผม โอ้ ลายไม้อ่ะมาให้ดูหน่อยนึงนะครับ ลายไม้จะบอกว่าเป็นดีไซน์เฉพาะของเขาจริงๆนะครับ สวยมากๆ ลายไม้สวยมากจริงครับ ฟังก์ชันในการใช้รถส่วนใหญ่นะครับสำหรับตัว Rocco เนี่ยนะครับ เรื่องหน้าจอหรือหน้าปัดเนี่ยนะครับเราก็มีรีวิวไว้แล้วนะครับ ในในคลิป YouTube นี้นะครับ ถ้าไงลองเข้ามาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ สงสัยสอบถามตรงไหนนะครับ ก็สามารถพิมพ์สอบถามเข้ามาได้เลยครับ หรือว่าแอดไลน์เข้ามาสอบถามโปรโมชั่นของปักก็ได้เหมือนกัน ปักขายรถด้วยเนาะ <laughs> แต่จะไม่รู้ว่าปักขายรถด้วยนะ โปรโมชั่นจัดแรงจัดเต็มมากๆนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ ที่เก็บของกว้างมากๆนะครับ จะบอกว่าไม่มีอะไรคุ้มกว่านี้นะครับนะฮะในวันที่ฝนตกแบบนี้นะครับ วันที่ไม่มีรถนี่มันลำบากจริงๆนะฮะครับ ยังไงบ้างก็ฝากกดไลค์ กดติดตามกดแชร์ไปด้วยนะครับ แล้วก็ลาไปด้วยเจ้า Revo Rocco Smart Cab นี้นะครับ ราคานะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รุ่น สองจุดแปด นั่นเอง แล้วเดี๋ยวยังไงบ้างจะมีรุ่นไหนมาฝาก ให้ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ